สวัสดีครับท่านผู้ชมและนักศึกษาทุกท่านขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการรอบรู้กับมสธ.รายการที่นำเสนอเรื่องราวข่าวสารความเคลื่อนไหวของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับ สำหรับเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากวันนี้นะครับเราก็จะมาแนะนำหลักสูตรระดับบัณฑิตศึกษาของสาขาวิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชท่านที่ทำงานในแวดวงสาธารณสุขวันนี้ไม่ควรพลาดอย่างยิ่งนะครับซึ่งวิทยากรที่ท่านให้เกียรติมาร่วมรายการแล้วก็แนะนำหลักสูตรวันนี้นะครับท่านก็เป็นประธานกรรมการประจำสาขาวิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชท่านนี้ก็คือรองศาสตราจารย์สราวุธสุธรรมมาสาครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับวันนี้มาชวนอาจารย์คุยถึงเรื่องหลักสูตรของสาขาวิทยาศาสตร์สุขภาพ
ยินดีเลยครับจะได้แนะนำให้รู้ว่ามีหลักสูตรอะไรบ้างนะครับ
ครับ ครับก่อนอื่นต้องถามอาจารย์หน่อยนะครับว่าหลักสูตรนี้ปัจจุบันนี้น่าสนใจแค่ไหนนี่สอดคล้องกับสภาพสังคมและก็เศรษฐกิจปัจจุบันนี้ยังไงบ้าง
โอ้อันนี้ตรงเป๊ะเลยนะครับคืออย่างนี้ครับ
ครับ
สาขาวิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพเนี่ยเรามีในระดับบัณฑิตศึกษาเนี่ยนะครับเรามีเปิดหลักสูตรอยู่2วิชาเอกด้วยกันนะครับ วิชาเอกแรกเนี่ยคือบริหารสาธารณสุข
ครับ
อันนี้เป็นสาธารณสุขศาสตร์มหาบัณฑิตนะครับอีกหลักสูตรหนึ่งก็เป็นวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตอันนี้ก็เป็นการจัดการสิ่งแวดล้อมอุตสาหกรรมเพราะฉะนั้นฟังชื่อแล้วจะเห็นได้เลยนะครับว่าเน้นทางด้านสาธารณสุขเน้นทางด้านสิ่งแวดล้อมอุตสาหกรรมซึ่งอันเนี้ยก็เป็นปัญหา หรือเป็นสิ่งที่ประชาชนคนไทยเนี่ยให้ความสนใจอยู่ดังนั้นผมคิดว่าคนที่สนใจหรือทำงานอยู่ในแวดวงของสาธารณสุขแวดวงของสิ่งแวดล้อมอุตสาหกรรมเนี่ยอันนี้ก็จะมีหลักสูตรที่น่าสนใจที่คิดว่าอยากจะให้พิจารณาว่าสนใจที่จะมาพัฒนาความรู้ของตนเองหรือไม่นะครับ
นะครับพอฟังอาจารย์ดูแล้วก็เหมือนกับว่าคนในแวดวงสาธารณสุขเอ่ยอุตสาหกรรมเอ่ยเนี่ย
ใช่ครับ
ก็มีส่วนเกี่ยวข้องนะกับหลักสูตรนี้
โอเกี่ยวโดยตรงเลยนะครับที่จะได้เอาความรู้ไปพัฒนางานที่ตัวเองรับผิดชอบอยู่ให้มีการทำงานที่มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ
ครับถ้าพูดถึงเรื่องการเรียนการสอนบ้าง
ครับ
อยากจะรู้จังเลยนะครับว่าแต่ละเขาเรียกแต่ละวิชาเอกนะผมพูดย่อยๆลงไปอย่างนั้นนะครับว่าเขาเรียนอะไรกันบ้างครับ
ครับ ครับ อ๋อโอเคทีนี้ก่อนเรียนอะไรกันบ้างผมเพิ่มเติมสักนิดหนึ่งก่อนนะฮะในเรื่องของวิธีการเรียนนะครับคือมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชเนี่ยภารกิจของเราก็คือเราจะต้องมีการจัดการการศึกษาอย่างต่อเนื่องให้กับประชาชนชาวไทยเนี่ยโดยเราจะใช้ระบบการศึกษาทางไกลนะเพราะนั้น
ครับ
ชุดวิชาต่างๆที่เราจัดไว้ให้เนี่ยก็จะวางอยู่บนพื้นฐานของการศึกษาทางไกลซึ่งเดี๋ยวเราจะได้คุยกันในรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ฮะ
ทีนี้ก็มาดูว่ามีชุดวิชาอะไรบ้างที่จะต้อง ศึกษาในหลักสูตรนะครับ ก็ขอเริ่มต้นอย่างนี้ครับว่าในหลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์มหาบัณฑิต การบริหารงานสาธารณสุขเนี่ยนะครับเราจะมีโครงสร้างหลักๆอยู่เนี่ยนะครับก็คือว่ามีชุดวิชาแกน ชุดวิชาเฉพาะนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของการทำวิทยานิพนธ์หรือว่าการศึกษาค้นคว้าอิสระ
ครับ
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาเรียนแผนอะไรนะครับแล้วก็สุดท้ายก็เป็นเรื่องของการอบรมเข้มประสบการณ์มหาบัณฑิตนะฮะนี่คือโครงสร้างใหญ่ๆทีนี้พอพูดถึงวิชาแกนเนี่ยนะครับ ในหลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์มหาบัณฑิตเนี่ยก็จะต้องมีการศึกษาเรื่องของชุดสถิติและการวิจัยอันนี้เป็นพื้นฐานแล้วครับคนที่เรียนหลักสูตรปริญญาโทเนี่ยสถิติและการวิจัยเนี่ยจะต้องเรียนแน่นอนนะครับอีกอันนึงก็จะเป็นวิทยาการระบาด นะเพราะว่าวิทยาการระบาดก็จะเป็นการทำให้เรารู้ว่าเวลาจะเกิดโรคขึ้นมาหรือเราสงสัยมองไป
อืม
คิดวางแผนล่วงหน้าเนี่ยนะครับเราจะมีวิธีการศึกษาแบบย้อนหลังหรือแบบไปข้างหน้าอย่างไรบ้างนะอันนี้ก็จะเป็นวิชาแกนนะครับถ้าทางน่าสนใจแล้วนะฮะ
อืม อาน่าสนใจครับ
ครับทีนี้พอวิชาเฉพาะ
ครับ
วิชาเฉพาะเนี่ยนะครับอันนี้ทางสาขาวิชาเนี่ยเราก็วิเคราะห์ดูแล้วว่าคนในวงการสาธารณสุขเนี่ย เขาก็จะมีคนที่สนใจใน2แบบนะครับ
ครับ
แบบหนึ่งคือเราเรียกว่าแบบบริหารสาธารณสุขทั่วๆไป
อืม
อีกแบบหนึ่งนี่สเกลลงมาแบบเป็น niche market ขึ้นละก็คือเป็นเรื่องของบริหารโรงพยาบาล
ครับ
นะครับเพราะสาขาวิชาก็มองเห็นว่าเมื่อ กลุ่มเป้าหมายที่เราต้องการพัฒนาเนี่ยนะครับเขาอยู่ใน2พื้นที่นี่นะเราก็เลยออกแบบหลักสูตรนะครับ
ครับ
ที่มีชุดวิชานะฮะตรงนี้ก็คือถ้าเป็นบริหารสาธารณสุขเนี่ย วิชาเฉพาะที่ต้องเรียนก็เป็นการจัดการเชิงกลยุทธ์นะฮะเพราะปริญญาโทละต้องดูละว่าเชิงกลยุทธ์เนี่ยจะวางแผนจะจัดการกันยังไงนะครับ
ครับ อาวางแผนครับ
บริหารจัดการเพื่อพัฒนาระบบ คุณภาพ เพราะว่ายุคนี้ไม่พูดเรื่องคุณภาพเนี่ยไม่ได้นะครับทำงานดีแต่คุณภาพไม่ดีอันนี้ก็เหมือนกับเสียเวลาละนะครับเสียทรัพยากร
อา <chuckles> ครับ
เศรษฐศาสตร์สุขภาพ
อืม
นะเพราะว่าเรื่องของสุขภาพเนี่ยเราจะพูดถึง แต่ในเชิงเจ็บไข้ได้ป่วยโดยไม่พูดถึงเรื่องของเศรษฐศาสตร์เนี่ยไม่ได้เพราะทุกวันนี้เรื่อง
ครับ
investment มีความสำคัญ
อาสำคัญมาก
นะครับแล้วก็ต้องวิเคราะห์การเงินเป็น นะไม่งั้นเราจะบริหารสาธารณสุขนี่มันอาจจะไปแต่ทางวิชาการทางด้านสุขภาพอย่างเดียวอันนี้ไม่ได้นะครับ
อืมครับ
อันนี้ก็คือชุดวิชาที่ต้องเรียนนะครับเดี๋ยววิชานิพนธ์กับอบรมเข้มประสบการณ์มหาบัณฑิตนี่เราคุยกันทีหลังนะครับ
ครับ
ทีนี้ถ้าเป็นบริหารโรงพยาบาล
อืม
โรงพยาบาลเนี่ยนะครับ
ครับ
ชุดวิชาแกนก็อย่างที่ผมได้เรียนไปเมื่อสักครู่ว่าก็เรียนเหมือนกับทั้งบริหารสาธารณสุขบริหารโรงพยาบาลนะฮะแต่พอมาวิชาเฉพาะเนี่ย
ครับ
ตรงนี้ เนื้อหาสาระเนี่ยเราก็จะเริ่มมาบริหารโรงพยาบาลละเพราะฉะนั้น การจัดการเชิงกลยุทธ์ ตะกี้เนี่ยเราก็จะเป็นเรื่องกลยุทธ์ในบริหารในโรงพยาบาล การจัดการเพื่อคุณภาพ เราก็จะเป็นคุณภาพของโรงพยาบาลนะฮะแล้วก็เรื่องของเศรษฐศาสตร์สุขภาพเนี่ยเราก็ยังเพิ่มเติมในเรื่องของ การ วิเคราะห์ในเรื่องของ ทรัพยากรด้วยนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะนี่ก็คือ ชุดวิชาแกนกับชุดวิชาเฉพาะนะครับ
ครับ
ทีนี้มาพูดถึงว่า ทั้งหมดเนี่ยเป็นของแผนกอไก่ นะแผนกอไก่นี่คือแผนที่จะต้องนักศึกษาจะต้องทำวิทยานิพนธ์
อืม ครับ
ทีนี้ถ้าเกิดมีนักศึกษาบางคนเนี่ยเขาศึกษาแค่แผนขอไข่ แผนขอไข่คือไม่ต้องทำวิทยานิพนธ์แต่ศึกษาค้นคว้าอิสระ ตรงนี้เราก็มองว่าเขาก็ต้องเรียนเพิ่มอีกสัก1ชุดวิชา1ชุดวิชานั้นเนี่ยก็คือเรื่องของ สัมมนาประเด็นและแนวโน้ม นั้นเพราะ ประเด็นแนวโน้มของสาธารณสุขเป็นยังไงบ้างตรงนี้ต้องมาพูดคุยกัน
ครับ
ประเด็นและแนวโน้มทางบริหารโรงพยาบาลเป็นยังไงบ้างก็มาคุยกันอันนี้ก็แล้วแต่ว่าเขาสนใจเลือกทางด้านไหนละนะครับแต่สนใจที่ว่านี่หมายว่าเขาต้องเลือกกันตั้งแต่ต้นนะครับ
อา
ว่าพอผมสมัครแล้วเนี่ย
ครับ
พอเรียนเทอมแรกแล้ว ตอนนี้อยากมาทางบริหารสาธารณสุข อยากมาทางบริหารโรงพยาบาล อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ครับ
ทีนี้มาอีกวิชาเอกหนึ่งก็คือ วิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต นะฮะโอ้อันนี้ก็น่าสนใจครับเพราะว่า
อืม ครับ ครับ
ปัจจุบันเนี่ย ผมคิดว่า ท่านผู้ชมรายการนี้คงทราบดีว่าปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นปัญหาที่ไม่ใช่เกิดขึ้นเฉพาะ ในประเทศใดประเทศหนึ่งอันนี้มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันกินวงกว้างเป็นเรียกว่าเป็น global นะครับที่มีผลกระทบไปทั่วโลกนะฮะเพราะฉะนั้นในหลักสูตรนี้ของเราเนี่ยเราก็จะเน้นเฉพาะอุตสาหกรรม
อืม
นะสังเกตได้ว่าเราใช้คำว่าการจัดการสิ่งแวดล้อมอุตสาหกรรมนะครับเพราะฉะนั้นในวิชาที่เรียนเนี่ยนะครับ วิชาแกนเนี่ย ก็แน่นอนครับสถิติและการวิจัยอันนี้ก็ถือว่าเป็น วิชาพื้นฐานที่คนที่เรียนระดับปริญญาโทเนี่ย จะต้องมีความรู้ความเข้าใจนะครับจากนั้นก็มาวิชาเฉพาะนะวิชาเฉพาะเนี่ยจับง่ายๆเลยครับนะครับว่า ถ้าเราจะเรียนเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยเราจะต้องเรียนเรื่อง การจัดการมลพิษทางอากาศ
อืม
การจัดการมลพิษทางน้ำ การจัดการกากของเสียและกากของเสียอันตราย
ครับ
พวกนี้เบสิกเลยครับนะฮะอะไรที่มันฟุ้งขึ้นไปอะไรที่ไปทางน้ำอะไรที่ทำให้เป็นมูลฝอยกับ กากของเสีย คนที่เรียนในหลักสูตรนี้จะต้องรู้นะครับว่าเราจะต้องมีวิธีการในการจัดการอย่างไรบ้างนะฮะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ วิชาเฉพาะอันนี้และมีอีกชุดวิชาหนึ่งอันนี้ก็น่าสนใจมากนะครับเพราะว่า
ครับ
เป็นเรื่องของชุด ระบบ เครื่องมือและการประเมินความเสี่ยง ที่จะนำมาใช้ในการจัดการสิ่งแวดล้อมอุตสาหกรรมเพราะฉะนั้นคนที่เรียนในชุดวิชานี้เนี่ยเขาก็จะได้ เรื่องของระบบเรื่องของเครื่องมือที่เราจะมาใช้นะครับเพราะว่าทุกวันนี้เวลาเราได้ยินได้ฟังเรื่องของการทำ CSR
อืม ครับ
เรื่องของการประเมินความเสี่ยงสุขภาพแม้กระทั่งถ้าทันสมัยเลยนะครับ
ครับ
โรงไฟฟ้ากระบี่
อ๋อ
ต้องทำอะไรครับ
ที่แบบ EIA กันนะครับ
EIA
EHIA
EHIA นี่แหละครับอยู่ในชุดวิชานี้เพราะนักศึกษาก็จะได้
ครับ อืม
มีการเรียนทั้งเนื้อหาแล้วก็มี ข้อมูลประสบการณ์ที่จะมาแลกเปลี่ยนกันแล้วก็จะได้ มีความพร้อมที่จะไปดำเนินการเรื่องพวกนี้นะครับทีนี้ที่พูดมานี่คือแผนกอไก่อีกเช่นเดียวกัน
ครับ
นะครับที่ถ้าเป็นแผน ขอไข่ ก็ต้องเรียนเพิ่มอีกชุดวิชาหนึ่งครับ แล้วก็เป็นชุดวิชาที่ก็น่าสนใจเหมือนกันเพราะว่าเราเห็นว่าทุกวันนี้ปัญหาสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะครับถ้า ไม่พูดถึงเรื่องพฤติกรรมมนุษย์และสังคมเนี่ย มันเหมือนกับจะขาดเพราะบางครั้งมันมีช่องว่างทำให้เรา สื่อสารแล้วคุยกันไม่เข้าใจนะฮะเพราะฉะนั้น ชุดวิชาพฤติกรรมมนุษย์และ สังคมเนี่ยจะทำให้เราเข้าใจแล้วก็เราก็จะเอาความเข้าใจนะมาใช้ในเรื่องของการจัดการสิ่งแวดล้อมอุตสาหกรรมได้เป็นอย่างดีนะครับอันนี้ก็คือ พวกชุดวิชาที่เราจะต้องศึกษาในโครงสร้างของหลักสูตรทั้งบริหารสาธารณสุขบริหารโรงพยาบาลและการจัดการสิ่งแวดล้อมอุตสาหกรรมครับ
ครับแหมฟังดูแล้วน่าเรียนทุกหลักสูตรเลยนะฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็ที่ฟังเนี่ยการจัดการสิ่งแวดล้อมอุตสาหกรรมเนี่ยเข้ากับสถานการณ์โลกปัจจุบันมาก
ครับ ซึ่งจริงๆนี่เราก็มองเห็นทิศทางนะครับว่ามันจะต้องมีประเด็นเรื่องพวกนี้เนี่ยเราถึงตั้งแต่เราเปิดมาครั้งแรกเมื่อปีคศ
ๆครับ
2000
อืมครับ
หรือพศ 2543เนี่ยเราก็เรียนเรื่องพวกนี้มาแล้วในการผลิตมหาบัณฑิตของเรานะครับ
ครับก่อนจะไปเรื่องรายละเอียดเกี่ยวกับคุณสมบัติถามอาจารย์สราวุธเกี่ยวกับเรื่องของแผนกแผนขเพิ่มเติมอีกสักหน่อยเนี่ยนะครับ
ครับ ได้ครับ
อาจารย์พูดถึงแผนกเนี่ยแผนกเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการเน้นเรื่องการวิจัยมากกว่าแผนขจริงหรือเปล่า
ใช่ครับคืออย่างนี้ครับ เวลาเราจะสมัครเรียนเนี่ยนะครับให้ลองวิเคราะห์ตัวเรา ถ้าเราชอบเป็นนักวิจัย เราวางแผนว่าต่อไปเนี่ยเราจะทำเรื่อง R&D คือ Research and Development หรือเราวางแผนว่าเราอยากจะเป็นอาจารย์
ฮะ
นะครับอย่างนี้แผนกอไก่เหมาะเพราะว่าแผนกอไก่นะครับ
อืม
ในการศึกษาชุดวิชาต่างๆที่ผมได้เรียนไปเมื่อสักครู่แล้วเนี่ยนักศึกษาที่ลงในแผนกอไก่เนี่ยจะต้องทำวิทยานิพนธ์ซึ่งมีค่า 12 หน่วยกิตนะครับเพราะฉะนั้นในการทำวิทยานิพนธ์เนี่ยก็จะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของวิธีการวิจัยต่างๆนะครับวิธีการได้มาซึ่งข้อมูลวิธีที่เราจะเอาข้อมูลเนี่ยมาวิเคราะห์มาสังเคราะห์แล้วก็หาข้อสรุปต่างๆเพราะฉะนั้นแผนกอไก่นี่ก็จะเหมาะนะครับ สำหรับคนที่ เน้นเรื่องของการปฏิบัติมากกว่านะครับอยากเป็นprofessional
ครับ
อยากเป็นนักปฏิบัติ practitioner นะฮะอย่างนี้แผนขอไข่เหมาะครับเพราะว่าแผนขอไข่เนี่ยเราจะไม่ได้ไปทำ ศึกษาวิจัยถึง 12 หน่วยกิตแต่เราจะให้ทำที่เราเรียกว่าการค้นคว้าการศึกษาค้นคว้าอิสระหรือ independent study นะครับเพราะฉะนั้น นักศึกษาที่ลงในแผนขอไข่เนี่ยก็จะต้องพิจารณาว่าเรามีความสนใจใน หัวข้อใดหัวข้อหนึ่งเป็นการเฉพาะก็ไปศึกษา แล้วก็ตามที่ชื่อบอกนะครับค้นคว้าอย่างอิสระนะก็คือเปิดกว้างในสิ่งที่เราสนใจที่เรามองว่าถ้าเราสนใจเรื่องนี้เราศึกษาเรื่องนี้เนี่ยเราจะไปใช้กับในหน้าที่ความรับผิดชอบที่เรามีอยู่ได้ อันนี้ก็เหมาะนะครับ แล้วก็เราก็จะได้ใน ความรู้ในเชิงวิจัยก็ได้ในระดับหนึ่ง เพราะว่าอันนี้มีค่า6หน่วยกิต
อืม
แล้วอีก6หน่วยกิต นะครับก็คือไปศึกษาชุดวิชา ที่ผมได้กล่าวไปเมื่อต้นก็คือเรื่องของการ ชุด สัมมนาประเด็นและแนวโน้มกรณีของบริหารสาธารณสุขบริหารโรงพยาบาล แล้วก็เรื่องของพฤติกรรมมนุษย์และองค์กรในกรณีของหลักสูตรการจัดการสิ่งแวดล้อมอุตสาหกรรมนะครับโดยสรุปนะครับง่ายๆ ชอบเป็นนักวิจัย
อืม
ลงแผนก
อืม
ชอบเป็นนักปฏิบัติลงแผนขอ
อา
นะครับนะ
ครับ จำง่ายนะ
ครับ
ต้องดูความต้องการของตัวเองนะว่าตัวเองเป็นอะไร
ใช่ครับ ถูกต้องเลยครับ
ครับทีนี้มาพูดถึงคุณสมบัติกันบ้างครับอาจารย์นะครับคุณสมบัติโดยรวมๆนะครับแต่ละวิชาเอกนี่แตกต่างหรือเหมือนอะไรกันบ้างไหมครับ
ครับ ส่วนใหญ่แล้วจะคล้ายกัน
ครับ
นะครับ คล้ายกันก็คืออันที่หนึ่งเนี่ย จบปริญญาตรี
ครับ
นะครับ จริงๆเราเปิดกว้างครับ เพราะว่า ในความเป็นมสธเนี่ยเราต้องเปิดกว้างทางการศึกษา เพราะฉะนั้น ท่านที่จบปริญญาตรีเนี่ยจะสาขาใดหนึ่งเราก็ยินดีต้อนรับนะครับ ประเด็นที่2ก็คือ เกรด
อื
นะครับเพราะฉะนั้นผลการเรียนเนี่ยที่ผ่านมาในระดับปริญญาตรีก็จะต้อง
ม
2.5 ขึ้นไป
ดูด้วยเหมือนกันนะ
นะครับ อันนี้เพราะว่า
<chuckles>
อย่างน้อยก็สร้างความมั่นใจให้กับตัวเขาเองด้วยนะครับ
ครับ อืม
อันที่3นี่ก็ภาษาอังกฤษ นะครับ เพราะว่าในยุค โลกาภิวัตน์ตรงนี้เนี่ยนะครับการศึกษาเนี่ยเรายิ่งบัณฑิตศึกษาเนี่ยนะครับ เราจะต้องมีการศึกษาค้นคว้าไม่ใช่เฉพาะเอกสารประมวลสาระที่ทางมหาวิทยาลัยจัดให้นะครับ ไม่ใช่เฉพาะแนวการศึกษาที่จัดให้ แต่เราจะต้องค้นคว้าหาความรู้จากแหล่งความรู้ต่างๆ ซึ่งแน่นอนครับแหล่งความรู้ต่างๆเนี่ยถ้าจะรอบด้านถ้าจะโลกาภิวัตน์จริงเนี่ยมันมักจะเป็นภาษาอังกฤษ ดังนั้นก็เป็นตัว คุณสมบัติอันหนึ่งที่เรากำหนดไว้นะครับ อีกอันหนึ่งทั้งสามประเด็นตะกี้เนี่ยจะเหมือนกันทั้งสองวิชาเอกนั่นนะครับ
ครับ
แต่ว่าในประเด็นประสบการณ์การทำงานอันนี้ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นครับ เพราะว่าถ้ามีประสบการณ์ในการทำงานเนี่ยมุมมองในเรื่องของการเรียนปริญญาโทเนี่ยนะครับมันจะต้องมี การศึกษาค้นคว้าต้องมีการสัมมนา มันจะต้องมีการอภิปรายกัน ดังนั้นหลักสูตรบริหารสาธารณสุขนะครับ ก็กำหนดว่าจะต้องมีประสบการณ์ในการทำงานมาแล้วเนี่ยอย่างน้อย 2 ปีนะครับ แต่ถ้าเป็นเรื่องของการจัดการสิ่งแวดล้อมอุตสาหกรรมเนี่ยเรากำหนดว่าประสบการณ์ในการทำงานเนี่ยอย่างน้อย 1 ปีนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็น คุณสมบัติที่เรากำหนดไว้สำหรับคนที่จะมาลงทะเบียนเรียนในหลักสูตรทั้งสองที่ว่านี้นะครับ อย่างไรก็ตาม ถ้าเผื่อว่าทำงานตรงเนี่ยนะครับ
ครับ
แต่แหม เกรดอาจจะต่ำไปสักนิด หรือภาษาอังกฤษอาจจะ ลำบากสักหน่อยนึงนะครับ ตรงนี้เนี่ยทางมหาวิทยาลัยนะครับก็ยังมองว่าเราจำเป็นที่ต้องส่งเสริม นะครับในการศึกษาอย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าทำงานตรงแล้วก็มีความสนใจจริงๆเนี่ย ทางมหาวิทยาลัยก็จะมีคณะกรรมการที่จะมาพิจารณานะครับเป็นรายไปว่า
อืม
บุคคลเนี้ย ยังไงก็แล้วแต่ก็มีความเหมาะสม แล้วก็ดูจากข้อมูลต่างๆ แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะประสบความสำเร็จในการศึกษาได้ เราก็ยังเปิดที่จะให้โอกาสในการศึกษาด้วยนะครับ
นะครับก็เราก็เปิดโอกาสนะเต็มที่ทีเดียวนะครับก็หากว่ามีข้อสังเกตอะไรก็เริ่มมีคณะกรรมการพิจารณา
ใช่ ใช่
ในการรับเข้ามาเรียนอยู่แล้ว
ครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราดูคุณสมบัติแล้วเนี่ยเราอาจจะไม่ถึงกับตรง 100% เนี่ยนะครับอย่าเพิ่งท้อ
ครับ
ขอให้สนใจจริง ตั้งใจจริง สมัครมาเถอะครับนะครับ ทางคณะกรรมการก็จะพิจารณาดูว่าจะเปิดโอกาสให้เท่าที่เราจะสามารถทำได้นะครับ
ครับ
ครับ
มาถึงเรื่องราวของการสมัครบ้างนะครับฟังมาพอสมควรแล้วอยากจะเรียนแล้วครับ
ครับ ครับ
จะมีการเขาเรียกไปหาใบสมัครได้ยังไงแล้วจะกรอกยังไงครับถึงจะได้มีโอกาสพิจารณาเข้ามาเรียน
เรื่องของการซื้อใบสมัครเนี่ยผมคิดว่าอันนี้เราเปิดกว้างอยู่แล้วนะครับ ที่จะ ไปหาซื้อในร้านสะดวกซื้อทั่วประเทศ หรือ ที่มสธ.เอง หรือที่ศูนย์บริการการศึกษา ของมสธ.ทั่วประเทศนะครับ อันนั้นเราอาจจะดูรายละเอียดได้จาก ที่งานประชาสัมพันธ์ของมหาวิทยาลัยได้มีการเผยแพร่ไปนะครับ แต่ตรงวิธีกรอก
ครับ
อันนี้เพราะว่า กรอกดีก็เหมือนกับมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ
<laughs> สำคัญ
ครับ เพราะฉะนั้นการกรอกเนี่ยโดยทั่วไปเราก็จะมีข้อมูลอยู่แล้วนะครับว่าท่านคือใครอยู่ที่ไหนนะฮะแต่ประเด็นของหลักสูตรบัณฑิตศึกษาเนี่ยเราก็อาจจะถามด้วยว่าท่านมีเครื่องไม้เครื่องมือ หรือการเข้าถึงเรื่องอินเทอร์เน็ตเนี่ย ขนาดไหนนะครับ เพราะว่าสมมุติว่าถ้าเราบอกว่าเรา ไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือ คือไม่มีคอมพิวเตอร์เลยนะครับ มือถือก็ยังเป็นรุ่นที่เข้าอินเทอร์เน็ตไม่ได้นะซึ่งไม่น่าจะมีแล้วนะครับ
อืม อือฮึ อา <chuckles>
แต่ผมกำลังพูดในเชิงเปรียบเทียบว่าแม้ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ก็ลำบากแล้วนะครับ เพราะว่าเรื่องของการค้นคว้าอะไรต่างๆ จะมีปัญหา เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ต้องกรอกข้อมูลที่เป็นจริง แล้วก็ดูว่าเรามีความพร้อมด้านเครื่องมือเครื่องไม้ต่างๆ หรือไม่นะครับ อีกประเด็นก็คือว่าในการ กรอกใบสมัครตรงนี้เนี่ยนะครับ ก็จะแตกต่างกับจากปริญญาตรีก็คือว่า ผู้สมัครจะต้องแสดง ข้อมูลครับ ความสนใจว่าเราถ้าเรามาศึกษาแล้วเนี่ยเราจะศึกษาเราจะมีการทำ โปรเจกต์นะในนี้เราเรียกว่าโครงการไปก่อนจริงๆก็คือว่าเป็นเรื่องของ หัวข้อวิทยานิพนธ์หัวข้อการศึกษาค้นคว้าอิสระที่ผู้สมัครคิดว่าสนใจอยากจะทำนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้คำแนะนำก็คือว่าถ้าท่านลงในบริหารสาธารณสุขบริหารโรงพยาบาลเนี่ยก็พยายามจะเขียนหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนั้น ถ้าสนใจจะลงในสิ่งแวดล้อมอุตสาหกรรม ก็ควรจะเขียนในหัวข้อประมาณนั้นนะ ยกตัวอย่างสมมุติว่าเราเขียนว่าเราอยากจะทำเกี่ยวกับเรื่องมหาสมุทร
ฮะ
ว่าเป็นยังไงอันนี้จะสังเกตแล้วมันจะหนักไปทางทรัพยากรธรรมชาติ มันจะไม่ค่อยสิ่งแวดล้อมอุตสาหกรรมนะอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับว่าการที่เรากรอกข้อมูลพวกนี้มันก็จะเป็นการวัดอย่างหนึ่งว่า
ฮะ
ท่านสนใจเรื่องนี้จริง ๆ หรือเปล่าใน area ของบริหารสาธารณสุขบริหารโรงพยาบาลหรือสิ่งแวดล้อมอุตสาหกรรมนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่อยากจะชี้แนะว่าถ้าสามารถเขียน โครงการต่างๆ เหล่านั้นได้ดีเนี่ยมันก็จะเป็นตัวสะท้อนเบื้องต้น ให้คณะกรรมการที่พิจารณาเรื่องคัดเลือกใบสมัครเนี่ยมองเห็นว่าผู้สมัครรายนี้เนี่ยมีแนวโน้มที่ดีมีความพร้อมในการที่จะศึกษาต่อในระดับปริญญาโทนะครับ อีกประเด็นหนึ่งก็คงจะอยู่ที่ผู้ที่จะแนะนำนะครับ เพราะปกติแล้ว ในการสมัครเนี่ยเราจะมีการให้ ผู้ที่ จะใช้เป็นแหล่งอ้างอิงนะฮะหรือเราเรียกเป็น
อา
reference นะครับว่า
อา reference
แนะนำว่าผู้สมัครรายนี้มีความเหมาะไม่เหมาะอะไรอย่างไรนะครับ
ครับแหมพอฟังอาจารย์สราวุธพูดมาเนี่ยสิ่งที่เราเสนอหัวข้อเนี่ยต้องตรงกับหลักสูตรที่เรียนด้วยนะ
ครับ ใช่ครับ
อันนี้
ไม่งั้น เดี๋ยวจะ
<laughs>
ผิดที่ผิดทางนะฮะครับ
อ๋อครับแล้วจำเป็นต้องทำขนาดเป็นออกมาเป็น proposal เลยไหมครับ
เป็น proposal ครับแต่ว่าไม่ถึงกับลึกมากนะฮะเป็น
ครับ
proposal ก็คือเป็นโครงร่าง
ครับ
ของการวิจัยให้ทางคณะกรรมการที่คัดเลือกเนี่ยมองเห็นว่า ผู้สมัครรายนี้เนี่ย
ครับ
เข้าใจละว่าเขาจะทำอะไรเขามี แนวความคิดในระดับหนึ่งของการวิจัยละอันนี้เราก็ถือว่าเป็นฐานที่จะบ่งบอก กับตัวสาขาวิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพโดยคณะกรรมการเนี่ยได้ระดับหนึ่งว่า ผู้สมัครรายนี้มีความพร้อมในการที่จะศึกษาต่อระดับบัณฑิตศึกษาได้นะครับ
ครับแล้วก็ต้องมีคนรับรองนะ
ใช่ครับใช่ครับ
อาจจะเป็นหัวหน้างานก็ได้
หัวหน้างานอาจารย์ที่เราเคยเรียนในระดับปริญญาตรีมาก่อน
อาเคยสอนมา อ๋อครับ
นะได้หมดนะครับ
ครับนะฮะทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของคุณภาพของบัณฑิตกันบ้างนะครับคิดว่าคงมีบัณฑิตจบกันไปหลายรุ่นแล้วใช่ไหมครับ
ครับ โอ้หลายรุ่นแล้วครับ
หลายรุ่นแล้วนะครับดังนั้นถามอาจารย์เลยนะครับว่าการยอมรับของบัณฑิตที่จบไปเป็นยังไงบ้างครับเขาเอาความรู้ไปใช้ประโยชน์แค่ไหน
ครับ ที่สาขาวิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพเราผลิตนะครับจะเป็นบัณฑิตระดับปริญญาตรีก็ดีแต่วันนี้เราคุยกันเรื่องของมหาบัณฑิตนะครับ
ครับ
อันนี้ พูดให้ท่านผู้ชมที่ชมรายการในขณะนี้เนี่ยมั่นใจได้เลยท่านที่กำลังสนใจจะศึกษานะครับว่ามหาบัณฑิตของสาขาวิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นบริหารโรงพยาบาล บริหารสาธารณสุขหรือการจัดการสิ่งแวดล้อมอุตสาหกรรมเนี่ย ประสบความสำเร็จในชีวิตการทำงานเป็นอย่างดีหลังจากที่สำเร็จการศึกษาจากเราไปนะครับ ในกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเมื่อมีการจัด โครงการประชุมสัมมนานำเสนองานวิจัยต่างๆนะครับ มหาบัณฑิตของเราเนี่ยนะครับ ไม่ว่าไปเวทีไหน ต้องมีติดอันดับ
อืม
ต้องได้รางวัล
ครับ
อันนี้ก็คือข้อมูลที่ผ่านมาที่เรามีการเก็บบันทึกไว้ในระบบ QA ของเรานะครับเพราะอันนี้สร้างความมั่นใจได้นะครับ มหาบัณฑิตของเราทางด้านการจัดการสิ่งแวดล้อมอุตสาหกรรมเนี่ยภายหลังสำเร็จการศึกษาเนี่ยนะครับหลายคนก้าวขึ้นไปเป็นผู้จัดการ
อื้อฮือ
สิ่งแวดล้อมและความปลอดภัยในโรงงานอุตสาหกรรม
ครับ
นะครับที่จะดูแล ปัญหาหรือป้องกันปัญหาไม่ให้มันเกิดขึ้นทางด้านสิ่งแวดล้อมอุตสาหกรรมนะครับเพราะฉะนั้น ในเรื่องของคุณภาพเนี่ยก็ยืนยันได้เลยนะครับว่าในกระบวนการเรียนการสอนในสื่อการสอนของเรานะครับในระบบของ อาจารย์ที่ปรึกษาของเราเนี่ยเราได้ผลิตมหาบัณฑิตที่ สามารถเอาไปรับใช้สังคมได้อย่างมีคุณภาพนะครับ
นะฮะ
ครับ
ก่อนจากกันนะฮะเหลือเวลาประมาณ1นาทีครับอาจารย์ให้อาจารย์เพิ่มเติมข้อมูลหรืออาจจะเชิญชวนท่านที่ชมรายการวันนี้มาสมัครเรียนกับเราบ้างดีกว่า
ครับ ครับขอบคุณนะครับ สำหรับท่านที่ชมรายการนี้อยู่หรือว่าทราบว่ามีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของท่านเองนะครับถ้าสนใจในการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องนะครับ ในเรื่องของ สาธารณสุขไม่ว่าจะเป็นบริหารสาธารณสุขทั่วๆไปบริหารสาธารณสุขโรงพยาบาลหรือการจัดการสิ่งแวดล้อมอุตสาหกรรมนะครับ หลักสูตรที่สาขาวิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพเปิดขึ้นเนี่ยนะครับเป็นหลักสูตรที่มีคุณภาพเป็นหลักสูตรที่เอื้อในการเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านต้องการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องเนี่ย ทั้งหลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์มหาบัณฑิต วิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตที่ผมได้เรียนไปเบื้องต้นนั้นเนี่ยนะครับเป็นหลักสูตรที่ไม่สร้างความผิดหวังให้อย่างแน่นอนนะครับและเรียนเชิญให้มา ร่วมกิจกรรมการจัดการเรียนการสอนกับเรานะครับ
ครับนะฮะก็เป็นหลักสูตรที่น่าสนใจมากๆทีเดียววันนี้ก็ได้สาระข้อมูลมากมายทีเดียวครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณนะ
ท่านผู้ชมครับทั้งหมดก็คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากวันนี้นะครับหากท่านผู้ชมชมรายการแล้วสนใจหลักสูตรนี้ก็อย่าลืมติดต่อไปตามที่อยู่ที่ปรากฏที่หน้าจอนี้ได้เลยนะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณประธานกรรมการประจำสาขาวิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชรองศาสตราจารย์สราวุธสุธรรมมาสานะครับได้เกียรติมาร่วมรายการต้องขอขอบพระคุณและสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ยินดีครับ